เนื้อหาในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับ Stanley Druckenmiller ครับ เขานั้นจัดได้ว่าเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราไปค้นหาว่าใครคือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในตลาด Forex นะครับหนึ่งในชื่อที่เราจะต้องเจออย่างแน่นอนก็คือจอร์จโซรอสเนาะแต่หนึ่งชื่อที่เราจะต้องเจออีกอย่างแน่นอนครับก็คือ Stanley Druckenmiller ครับเขานั้นเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลย ทั้งในตลาดหุ้นในตลาด Forex นะครับเขาคือหนึ่งในชายผู้ทำลายธนาคารกลางของอังกฤษด้วยนะครับในการถล่มค่าเงินปอนด์ร่วมกับจอร์จโซรอสเรื่องราวของเขาเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับและในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเส้นทางชีวิตของ Stanley Druckenmiller รวมไปถึงแนวคิดในการเทรดของเขาด้วยครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาผมขอฝากโฆษณาด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังตอนนี้ผมอยู่กับเงินจำนวน 150,000 บาท และนี่ไม่ใช่เงินของผมครับแต่คือเงินของคุณผู้ฟังเพราะเราจัดกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนบัญชีเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริงถ้าชนะรับไปเลย 150,000 บาทครับเราแจกจริงและเราจะไปแจกถึงหน้าบ้านของคุณผู้ฟังด้วยถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสามารถที่จะเอาที่ 1 ไปได้นะครับโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับสามารถที่จะเข้าร่วมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพราะเราใช้บัญชี demo ในการแข่งขันเทรดวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนั้นง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเปิดบัญชี Exness ใต้ลิงก์ของเราแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีบัญชี Exness อยู่แล้วนะครับวิธีการเข้าร่วมก็ได้เช่นเดียวกันครับเพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเปิดบัญชี Exness สามารถที่จะใช้เบอร์เดิมเพียงแค่เปลี่ยนอีเมลใหม่นะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะลงทะเบียนกับ Exness เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมกับเราได้ทันทีเช่นเดียวกันครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังไม่ต้องการที่จะเปิดบัญชี Exness ใหม่นะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะแอดไลน์ @uhas Thailand เพื่อที่จะปรึกษากับแอดมินของเราได้เช่นเดียวกันครับแม้กิจกรรมครั้งนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดกิจกรรมแข่งเทรดขึ้นมาแต่ผมรับประกันได้เลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอนอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
Uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ถือว่าเป็นการเลี้ยงกาแฟให้กับผมและก็ทีมงานเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นไม่รู้ว่าจะเลือกโบรกเกอร์อะไรดี เราขอแนะนำ Exness ครับ เป็นโบรกเกอร์ที่spread ต่ำมากครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ และถอนเงินได้อย่างรวดเร็ว ต้อง Exness เลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังต้องการที่จะเทรดโบรกเกอร์ดีๆอยู่แล้ว และต้องการที่จะช่วยสนับสนุนช่องเราไปด้วย ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีเทรดในลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ supporter สมาชิกของเราทุกๆท่านด้วยนะครับที่เลือกเชื่อมบัญชีของคุณผู้ฟังไว้กับ member.uhas.com เรารับประกันได้เลยนะครับว่าปีนี้เราจะต้องจัดเต็มอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเป็นเทรดเดอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องการที่จะอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกับ Uhas ก็สามารถที่จะเชื่อมบัญชีเทรดของคุณผู้ฟังไว้กับ member.uhas.com ได้เลยนะครับเพียงเท่านี้ก็ถือว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นครอบครัวเดียวกับ Uhas แล้วนะครับปีนี้ เราจัดกิจกรรมแบบจัดเต็มมากเลยครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องประวัติชีวิตของชายผู้ที่ชื่อว่า Stanley Druckenmiller ครับเขานั้นจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลย แต่ว่าน้อยคนครับที่จะรู้จักกับเขา โดยเฉพาะเทรดเดอร์ในไทยเนาะเราก็มักจะรู้จักอย่างจอร์จโซรอสมากกว่านะครับ ถ้าพูดถึงเทรดเดอร์ระดับโลกที่ประสบความสำเร็จในตลาด Forex เนาะแต่ว่า Stanley Druckenmiller นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันครับ แต่อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้น ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับ ไปทำความรู้จักกับประวัติชีวิตของเขาตั้งแต่วันเกิดเนาะเรามาทำความรู้จักเบื้องต้นเกี่ยวกับ Stanley Druckenmiller กันก่อนนะครับ Stanley Druckenmiller นั้นเขาสามารถที่จะทำกำไรนะครับ มีผลงานเฉลี่ย 30 ปีอยู่ที่ 30% เลย โดย 30%นี้เป็นผลตอบแทนที่เขาสามารถที่จะทำได้ในการจัดตั้งกองทุนของตัวเองนะครับ มีชื่อว่า Duquesne Capital อันนี้ผมขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าสำเนียงไม่ได้เนาะ Duquesne Capital นะครับ เป็นกองทุนของ Stanley Druckenmiller เขาทำผลตอบแทนเฉลี่ยสูงถึง 30% ต่อปีเลยนะครับ อันนี้เป็นผลกำไรโดยเฉลี่ยต่อปีนะครับ ในระยะเวลากว่า 30 ปีเนี่ยไม่มีปีไหนเลยนะครับที่จบขาดทุน ทุกปีนั้นเขาสามารถที่จะทำกำไรได้ถือว่าเป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ และเป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่ชาญฉลาดเป็นอย่างมากครับ โดย Stanley Druckenmiller นั้นเขานับถือจอร์จโซรอสในรูปแบบของอาจารย์เลยนะครับ เขาจัดได้ว่าเป็นมือขวาของจอร์จโซรอสเลยก็ว่าได้ เพราะเขานั้นเคยทำงานให้กับกองทุนของจอร์จโซรอสก็คือ Quantum Fund ครับ เขาทำงานอยู่ที่นี่มากกว่า 10 ปีเลย และเขาสามารถที่จะสร้างชื่อของเขาในฐานะที่เป็นเทรดเดอร์นะครับ ที่ถล่มค่าเงินปอนด์จนได้กำไรมาหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ชื่อของ Stanley Druckenmiller นั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นในแวดวงของนักลงทุนนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับชีวิตของ Stanley Druckenmiller กันนะครับว่าจุดเริ่มต้นของเขาเป็นอย่างไร ถ้าพูดถึงวันเกิดของ Stanley Druckenmiller ต้องย้อนกลับไปวันที่ 14 มิถุนายน ปี 1953 ครับ เป็นวันที่ Stanley Druckenmiller นั้นได้ลืมตามองโลก ในตอนนี้ครับ ปี 2023 เขามีอายุ 69 ปีครับ เขาเกิดที่เมืองฟิลาเดลเฟีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเกิดมาในครอบครัวชนชั้นปานกลางครับ เขานั้นก็ถือว่าเป็นเด็กไม่ธรรมดานะ ตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเด็กครับ เขาก็ส่อแววหลายๆอย่างเลยแหละที่บอกว่าเขาเป็นเด็กที่ฉลาด เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรแหวกแนวครับ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่ เขามักจะเรียนรู้จากการกระทำมากกว่าทฤษฎีครับ มันส่อแววตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลย ในตอนที่เขาเรียนชั้นประถมนะครับ พ่อแม่ของเขาก็มีการหย่าร้างกัน ทำให้เขานั้นต้องอาศัยอยู่กับพ่อในกิฟทาวน์รัฐนิวเจอร์ซีย์ ในปี 1975 ครับ เขาก็ได้เรียนจบปริญญาตรีสาขาภาษาอังกฤษและเศรษฐศาสตร์ และในช่วงนี้ครับ เขาก็ได้เปิดร้านฮอทดอกร่วมกับลอเรนซ์ บี
ลินซีย์ซึ่งต่อมาคนนี้ครับก็ได้กลายเป็นที่ปรึกษานโยบายทางเศรษฐกิจของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชด้วยครับ และในตอนนี้ครับเขาก็ได้เรียนจบแล้ว เขาก็เลยได้ตัดสินใจว่าอยากที่จะเรียนต่อปริญญาเอกเลย เขาก็เลยเลือกมหาวิทยาลัยมิชิแกน และหลังจากนั้นไม่นานครับ เขาก็ได้ลาออกจากมหาวิทยาลัย เพราะว่าเขานั้นได้โอกาสทำงานที่ธนาคารแห่งชาติพิตต์สเบิร์ก โดยตอนนั้นเขาทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์หุ้นน้ำมันนะครับ เขาได้บอกว่าสาเหตุที่เขาลาออกก็เพราะว่าเขาค้นพบว่าในตอนที่เขาเรียนปริญญาเอก ในตอนนั้นเขาก็ได้ศึกษาแต่ทฤษฎี แต่เขานั้นมองว่าเขานั้นไม่ค่อยได้ลงมือปฏิบัติสักเท่าไหร่นะครับ มันไม่ได้ช่วยทำให้เป้าหมายของเขา หรือเรื่องฐานะทางการเงินของเขาเนี่ยมันดีขึ้น เขาเลยยุติการเรียน แล้วก็หันมาสนใจในการทำงานให้กับธนาคารแห่งชาติตรงนี้ซะมากกว่า ตอนที่เขาอายุ 25 ครับ เขาได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยหุ้นที่มีอายุน้อยที่สุดในธนาคารเลยก็ว่าได้ครับ ด้วยความที่เขามีความกล้าบ้าบิ่น และก็มีทักษะที่ดีเนาะในการเทรดในการวิเคราะห์ เขาก็เลยได้รับตำแหน่งนี้ไปครองในตอนที่เขาอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นเองครับ ด้วยความเก่งของเขาในตรงนี้ครับ ก็เลยมีนักลงทุนหลายๆคนเลยจ้างเขามาเป็นที่ปรึกษาด้วยค่าตัวที่ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแสนแพงเลยครับ และเขาก็ทำงานอยู่ที่นี้สักพักหนึ่งเลยนะครับ จนในปี 1981 ครับ เขาได้ก่อตั้งกองทุนของเขาขึ้นมา มีชื่อว่า Duquesne Capital ตอนนั้นเขามีอายุเพียงแค่ 28 ปีเท่านั้นเองนะครับ เขาก็สามารถที่จะทำกำไรจากกองทุนนี้เนาะ อย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับ ก็คือเขาสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีได้ถึง 30% ในตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี เรียกได้ว่ากองทุนนี้ของเขาก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ แม้ในตอนนี้กองทุนของเขาก็ได้ปิดไปแล้วนะ เนื่องจากว่าเขานั้น เปลี่ยนจากการดูแลกองทุนให้เงินของคนอื่นเนี่ยเขาก็มาดูแลเงินในครอบครัวของเขาแทนนะครับ เขาก็ได้ปิดกองทุนนี้ไปในปี 2010 คือในปัจจุบันนี้กองทุนนี้ก็ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในระหว่างนี้เขาก็ได้ทำงานกับจอร์จโซรอสไปด้วยนะครับใน Quantum Fund เหตุการณ์ที่เป็นเวทีแจ้งเกิดของทั้งสองคนเลย ไม่ว่าจะเป็นจอร์จโซรอสแล้วก็ Stanley Druckenmiller นะครับ ก็คือเหตุการณ์ถล่มค่าเงินปอนด์ครับ ทั้งคู่นี้ได้รับฉายาว่าชายผู้ทำลายธนาคารกลางอังกฤษเลยก็ว่าได้ครับ ในตอนนั้นเขาก็ได้ออกคำสั่ง short หนักมากครับ ก็เลยทำให้ค่าเงินปอนด์ในตอนนั้นมีการปรับราคาร่วงลงค่อนข้างเยอะเลย ก็เลยทำให้เขาทั้งคู่นั้นสามารถที่จะทำกำไรในเหตุการณ์นี้ไปได้ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองครับ อันนี้คือค่าเงินปอนด์เพียงอย่างเดียวเนาะ ผลกระทบจากการถล่มของค่าเงินปอนด์ก็หลายอย่างครับ ก็ลุกลามเนาะ มันก็มีทั้งผลกระทบที่ดีแล้วก็ไม่ดีให้กับประเทศอื่นๆ ให้กับค่าเงินอื่นๆ เขาสามารถที่จะทำกำไรจากเหตุการณ์ในครั้งนี้รวมกันกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าพูดถึงในมุมมองของการเป็นเทรดเดอร์เนาะ เขาถือว่าเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยครับและจนถึงปี 2010 ครับ เป็นปีสุดท้ายที่ Stanley Druckenmiller นั้นเขาจะปิดกองทุนเนาะ กองทุนของเขาทำงานมากว่า 30 ปี ถ้าคิดเป็นไตรมาสนะครับ ก็เปิดมา
120 ไตรมาส คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าในการเทรดของเขามีขาดทุนเพียงแค่ 5 ไตรมาสเท่านั้นเอง ก็คือเขาได้กำไรมาเกือบทุกไตรมาสเลยนะครับ มีขาดทุน 5 ไตรมาสจาก 120 ไตรมาส เรียกได้ว่าเป็นการเทรดที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ ทีนี้เรามาดูหลักปรัชญาในการเทรดของ Stanley Druckenmiller ดีกว่าว่าเขามีปรัชญาในการเทรดอย่างไร เขามีปรัชญาในการลงทุนอย่างไรบ้างครับ อันนี้ผมก็จะแบ่งออกเป็น 7 ข้อนะครับ ให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายๆ และนำไปปรับใช้เทรดในตลาดจริงได้ ข้อแรกครับ ถ้าเกิดเราพบว่าเรามีแต้มต่อนะครับ ให้จัดหนักเลย แต่ถ้ามั่นใจเนี่ยก็จัดเต็มไปเลยครับ บทเรียนนี้เขาได้มาจากจอร์จโซรอสครับ จากที่ผมอ่านหนังสือประวัติของจอร์จโซรอสเนาะก็จะมีการสัมภาษณ์ของ Stanley Druckenmiller ด้วยครับ เขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนสนิทของจอร์จโซรอสเลยก็ว่าได้ เขามักจะบอกว่าเขานั้นไม่ค่อยโดนจอร์จโซรอสตำหนิเนาะเวลาเทรดผิดพลาดนะครับ มันก็คือหนึ่งในการเทรดอยู่แล้วมันก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง แต่เขามักจะโดนตำหนิในเรื่องของการเทรดที่มั่นใจมากๆ แต่ไม่กล้าจัดเต็ม เขามักจะโดนสอนว่าถ้าเกิดว่ามั่นใจขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่จัดเต็มไปเลยนะครับ จอร์จโซรอสก็มักจะบอกเขาว่า ถ้าเกิดเราเชื่อมั่นเนาะในทิศทางของราคาว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ คุณก็ต้องจัดเต็ม เขาก็เลยได้ mindset ว่าถ้าเกิดเรามั่นใจอะไรมากๆหนึ่งเราก็จัดเต็มไปเลยครับ โดยหลักการทั่วไปเนาะอย่างที่เราเคยได้ร่ำเรียนมา อันนี้อาจจะแหวกนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่เราได้เรียนมาเขาบอกว่าอย่าวางไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว เพราะมันอาจจะทำให้ไข่แตกได้ หรือถ้าเกิดว่าไข่แตกเนี่ยเราจะไม่เหลือไข่สักใบอะไรประมาณนี้ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็น่าจะเคยได้ยินบทความนี้นะครับ แต่ว่า Stanley Druckenmiller นั้นเขามีมุมมองที่แตกต่างครับ เขาบอกว่าเขานั้นจะวางไข่ทั้งหมดเนี่ยใส่ตะกร้าใบเดียว และเขานั้นจะระมัดระวังไม่ให้อะไรเกิดขึ้นกับไข่ที่เขาวางไว้ในตะกร้าใบเดียวนี้เพราะถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเนาะก็คือ ถ้าเกิดวางไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะโฟกัสได้ดีกว่า มันก็จะทำให้เรานั้นป้องกันไข่ในตะกร้าใบนี้ได้ดีมากยิ่งกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเราจัดเต็มขนาดนี้เนาะ มันก็ต้องให้ผลตอบแทนที่มากกว่าอยู่แล้วครับ แต่เขาก็บอกว่าการที่เราจะเข้าแบบนี้ได้เนาะ เราก็ต้องมีความมั่นใจเป็นอย่างมากเลยว่าทิศทางที่เราคาดการไว้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจแบบนี้เราก็จัดเต็มไปเลยครับ ข้อต่อมาข้อที่2ครับ ลงทุนเพื่ออนาคตไม่ใช่ปัจจุบัน ความหมายนี้นะครับเขาจะสื่อประมาณว่าถ้าเกิดเราวิเคราะห์เนาะ เราจะต้องวิเคราะห์ถึงอนาคตแล้วเราค่อยซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าวิเคราะห์ว่าตอนนี้มันดีแล้วก็น่าซื้ออะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์แค่นี้เนี่ยแน่นอนครับ ราคามันไปก่อนเหตุการณ์เสมอครับ ราคามันไปก่อนข่าวอยู่แล้วครับ โดยหลักทั่วไปเลยเนาะ ราคามันก็ไปก่อนข่าวอยู่แล้ว เราต้องวิเคราะห์เพื่ออนาคต เราต้องประเมินก่อนว่า อ๋อ อนาคตมันจะเป็นอย่างไร หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นเทรดเดอร์ที่แบบเทรดตามข่าวนะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนที่ข่าวจะออก เพราะถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ตอนข่าวออกมาแล้วเนี่ยแน่นอนครับราคามันก็ไปรอข่าวอยู่แล้ว เราก็ไม่ทันเหตุการณ์ เขาเลยบอกว่าเรานั้นจะต้องลงทุนเพื่ออนาคตไม่ใช่ปัจจุบัน อย่างเช่นราคาบิตคอยน์ครับหลายๆคนก็เข้าซื้อบิตคอยน์อาจจะไม่ได้เข้าซื้อเพราะว่าปัจจุบันราคาบิตคอยน์นั้นมันมีการปรับตัวขึ้นสูงเนาะแน่นอนครับก็มีเทรดเดอร์บางส่วนที่เข้าซื้อเพราะราคาปัจจุบัน แต่หลายๆคนที่เข้าซื้อเพราะว่าเขาคิดว่าอนาคตเนี่ยคนจะนิยมใช้บิตคอยน์เพราะว่าบิตคอยน์ก็มีคุณสมบัติหลายๆ อย่างที่มันน่าจะมีราคาในตัวของมันเองครับมันน่าจะเป็น gold digital มันน่าจะเป็นทองคำดิจิตอลได้ในอนาคต เขาก็เลยซื้อทองคำแต่ไม่ใช่ซื้อเพราะปัจจุบันนะแต่เขาซื้อเพื่อว่าอนาคตมันน่าจะเป็นที่นิยม ถ้าเกิดว่าในอนาคตมันเป็นที่นิยมจริงๆนะครับแน่นอนครับก็จะได้กำไรมหาศาลจากการเข้าซื้อในครั้งนี้นั่นเองครับ ข้อต่อมาข้อที่ 3 ครับ ความมีวินัยคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ Stanley Druckenmiller นะครับเขาบอกว่าการที่เรานั้นจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จได้นั้น ไม่ใช่เพียงพอแค่ความฉลาดหรือ IQ เพียงอย่างเดียวครับ แต่มันเป็นเพราะวินัยในการลงทุน เพราะว่ามีคนเก่งๆหลายคนแล้วครับ ที่เขาสามารถที่จะวิเคราะห์กราฟได้เป็นอย่างดี มี IQ ที่สูงลิ่วเลยครับ แต่เขาก็สามารถที่จะกลายมาเป็นนักลงทุนที่ไม่ได้เรื่องได้เสมอ ถ้าเกิดว่าเขานั้นไม่มีวินัยที่ดีครับ ถ้าเกิดผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนาะก็คือว่าความฉลาดมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ และมันเป็นสิ่งที่ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเขามีกัน แต่เพียงแค่นั้นไม่พอครับ เราจะต้องเป็นคนที่มีวินัยด้วย เพราะต่อให้เราเป็นคนฉลาดมากแค่ไหนครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีวินัยเนี่ย เราก็สามารถที่จะกลายเป็นคนไม่ได้เรื่องได้เสมอนั่นเองครับ ข้อต่อมาข้อที่ 4 ครับ การลงทุนคือเกมใหญ่เกมหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในตลาดนี้ได้เนาะในการเล่นเกมครั้งนี้ได้นะครับ เราจะต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เปิดกว้างแล้วก็ต้องยืดหยุ่นนะครับ เพราะว่าการลงทุนมันคือเกมที่ใหญ่เกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ และข้อต่อมาข้อที่ 5 ครับ เราจะต้องยอมรับการสูญเสียให้ได้ เขานั้นกล่าวไว้ว่าจอร์จโซรอสนั้นเป็นผู้ที่ยอมรับความสูญเสียได้ดีที่สุดเลย เท่าที่เขาเคยเห็นมานะครับ เขาบอกว่าจอร์จโซรอสนั้นไม่สนว่าการเทรดของเขาจะเป็นกำไรหรือขาดทุน ถ้าเกิดว่าการเทรดของเขานั้นมันไม่ได้ผลหมายถึงว่าเขาวิเคราะห์กราฟผิดนะครับ ไม่ว่าการเข้าซื้อของเขานั้นจะเป็นกำไรอยู่หรือขาดทุนอยู่ เขาไม่สนครับ เขามีความมั่นใจที่จะถอนเงินออกนะครับ เขามีความมั่นใจที่จะปิดออเดอร์โดยเร็ว โดยไม่สนว่ามันจะเป็นกำไรหรือขาดทุน อันนี้อย่างที่ผมอ่านประวัติของจอร์จโซรอสเนาะ จอร์จโซรอสก็ค่อนข้างที่จะทำให้เห็นจริง มีครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เขาถล่มค่าเงินปอนด์สำเร็จเนาะ เขาก็ทำการไปถล่มค่าเงินเยนต่อครับ ค่าเงินเยนของญี่ปุ่น แต่ว่าการถล่มค่าเงินเยนในครั้งนี้มันผิดคาดจากที่เขาคาดการเอาไว้ครับ ทำให้เขาขาดทุนค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะถอนตัวออกอย่างรวดเร็วเลย และในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ตัว Stanley Druckenmiller นั้นก็ถือว่าเป็นมือขวาของจอร์จโซรอสในตอนนั้นอีกด้วย ก็เลยทำให้เขาได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ เขาก็เลยมีการหยิบยกกรณีของจอร์จโซรอสมาเป็นกรณีตัวอย่างให้เราเห็นค่อนข้างบ่อยในวันนี้เลยครับ แต่เขาบอกว่าความสูญเสียครั้งนี้นะครับก็คือความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นจากการเทรดการขาดทุนที่มันเกิดขึ้นจากการเทรดนี้มันจะต้องไม่กระทบต่อเราด้วยก็คือเราควรที่จะตัดสินใจแล้วแหละว่าจะเอาเงินส่วนนี้มาใช้ในการเทรดมาใช้ในการลงทุนโดยพิจารณาเงินทุนของเราให้ดีก่อนที่จะเข้ามาเทรดไม่ใช่ว่าเรานั้นนำเงินร้อนที่เราจะต้องใช้นะครับที่เราจะต้องจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าบ้าน จ่ายค่าต่างๆเนี่ยมาใช้ในการเทรดแบบนี้ไม่ดีนะครับเราจะต้องใช้เงินเย็นเงินที่ ต่อให้มันสูญหายเนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรถ้าเกิดว่าเราใช้เงินตรงนั้นมาเทรดนะครับมันจะทำให้เราสามารถที่จะยอมรับการสูญเสียได้ดีมากยิ่งกว่าและการเทรดของเราก็จะมีสติมากยิ่งขึ้นด้วยครับข้อต่อมาข้อที่6ครับรักษาเงินทุน เขามักจะกล่าวไว้ว่าการทำกำไรที่ดีเนาะก็คือการรักษาต้นทุนที่ดีจอร์จ โซรอสก็มีปรัชญาหนึ่งที่เขาชอบมากเลยก็คือวิธีการสร้างผลตอบแทนระยะยาวคือการรักษาเงินลงทุนครับก็คือรักษาเงินลงทุนไม่ให้มันมีการขาดทุนมากจนเกินไปถ้าเกิดว่าการลงทุนของเราเนี่ยมันไม่ขาดทุนมากจนเกินไปมันก็สามารถที่จะกลับมาได้เสมอครับแต่ถ้าเกิดว่าการลงทุนของเราเนี่ยมันขาดทุนไปสัก 80% 90% แบบนี้มันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมครับที่เรานั้นจะกลับมาได้นั่นแหละครับการสร้างผลตอบแทนระยะยาวที่ดีก็คือการรักษาเงินลงทุนของเราขั้นแรกครับอย่าให้มันพอร์ตแตกครับรักษาเงินลงทุนของเราให้มันปลอดภัยก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยคิดถึงเรื่องกำไรทีหลังแต่หลักๆก็คือถ้าเกิดเราอยากให้พอร์ตของเราเติบโตได้ในระยะยาวเนาะทำยังไงก็ได้อย่าให้พอร์ตแตกอย่าให้พอร์ตเสียหายเพียงแค่การเปิดออเดอร์เพียงไม่กี่ออเดอร์เท่านั้นเองนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่7วันนี้ก็คือวิเคราะห์ก่อนเข้าเทรดเสมอในการหาวิธีป้องกันความเสี่ยงเขาบอกว่าก่อนที่จะเข้าออเดอร์นะก่อนที่จะเปิดออเดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ผมพยายามที่จะพูดเป็นชาวเรามากที่สุดเนาะก็คือให้เราเข้าใจในมุมมองเดียวกันเนาะก็คือก่อนที่เขาจะเปิดออเดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่เขาจะซื้อขายหุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งเขานั้นจะต้องมีการวิเคราะห์ให้ดีก่อนอยู่แล้วนะครับก็คือมีการหาจุดเข้าที่ดีมีการหาจุดออกที่ดีไม่ใช่ว่าเข้าออเดอร์แล้วนะครับหรือว่าเข้าซื้อหุ้นตัวนี้แล้วค่อยมาหาวิธีการป้องกันความเสี่ยงทีหลังเขาก็เลยบอกว่าเขานั้นไม่ชอบการป้องกันความเสี่ยงแต่เขานั้นเลือกที่จะไม่เข้าเทรดดีกว่าถ้าเกิดว่าการซื้อขายครั้งนี้มันมีความเสี่ยงคือก่อนที่จะเข้าออเดอร์จะต้องรู้ทุกอย่างเลยว่ามีความเสี่ยงเท่าไหร่และมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราซื้อหุ้นจำนวนเท่านั้นเท่านี้เราเปิดออเดอร์ขนาดล็อตเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วแล้วเราไปหาวิธีแก้พอร์ตทีหลังแบบนี้เขาบอกว่าไม่ชอบครับและเขาเลือกที่จะไม่เข้าดีกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงได้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ7หลักปรัชญาในการลงทุนของ Stanley Druckenmiller ในวันนี้หวังว่าเรื่องราวในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยเลยนะครับหวังว่าคุณผู้ฟังจะชอบเนื้อหาแบบนี้และเราหวังว่าเราจะได้เจอกับคุณผู้ฟังในพื้นที่สมาชิกด้วยนะครับเพราะปีนี้เรามี meeting สำหรับเพื่อนๆชาว Uhas ทุกๆท่านด้วยหวังว่าเราจะได้มาพบกันมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับเพราะเราก็กำลังจะมีกิจกรรมออกกำลังกายร่วมกันแบบออนไลน์ด้วยนะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับที่รับฟังจนถึงตอนนี้ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ วิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด